โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับรถ TOYOTA ALTIS นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งตัวรถ TOYOTA ALTIS นะครับวิทยุเดิมที่มากับรถนะครับจะเป็นแค่ตัว เอ็ม พี สาม นะครับสำหรับวันนี้เองนะครับลูกค้าก็ได้ทำการนะครับ เปลี่ยนหน้าจอนะครับของตัว TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ในไซส์จอแสดงผลนะครับสิบนิ้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเฟรมหน้ากากตรงรุ่นนะครับของตัว TOYOTA ALTIS สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับตัวนี้นะครับยังมี ฟังก์ชันปุ่มกดพวงมาลัยนะครับซึ่งสามารถควบคุมได้เหมือนเดิมนะครับก็ มาลองเล่นนะครับสาธิตเป็นวิทยุนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงนะครับสถานีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว รับสายของตัวบลูทูธได้ด้วยนะครับ โอเคทีนี้รวมไปถึงกับตัวนี้นะครับก็ยังติดตั้งกล้องถอยหลังแบบฝังเข้าไปที่ท้ายรถด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ตัดภาพมาเป็นที่กล้องถอยหลังนะครับตัวนี้ก็จะมีเส้นบอกระยะด้วยนะครับตัวนี้ จอใหญ่ชัดนะครับตัวนี้ โอเค โอเคครับรวมไปถึงยังติดตั้งกล้องบันทึกหน้าที่เป็น Android ของยี่ห้อ MICHIGA นะครับเข้าไปด้วยนะครับ อ่าก็ติดบนกระจกตรงนี้นะครับก็มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ เอช ดี Car ดี วี อาร์ นะครับกดเข้าไปนะฮะก็จะเป็นบันทึกหน้าจอบันทึกเหตุการณ์นะครับตัวนี้ โอเคครับการใช้งานแอปอื่นๆนะครับในตัว จอตัวนี้นะครับก็เล่นแมปแผนที่นะครับเป็น Google Map นะครับก็ สั่งงานด้วยเสียงหรือว่าพิมพ์ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็พิมพ์หรือว่าสั่งงานด้วยเสียงกดที่ไมค์อย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว YouTube เองนะครับตัวนี้ โอเค YouTube ก็จะเป็นการเล่น YouTube ผ่านตัว เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่า ซิม สี่จี นะครับเราจะเก็บไว้ในเก๊ะเก็บของนะครับ พร้อมกับ ยู เอส บี อีกชุดหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับตัวนี้ ก็พอเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเสร็จปุ๊บเราก็สามารถดู YouTube ได้ผ่านตัวจอ TOYOTA ALTIS นะครับตัวนี้โอเคสำหรับตัวนี้นะครับการแบ่งสองหน้าจอก็ยังทำได้เช่นเดิมนะครับตัวนี้ก็แตะตรงนี้นะครับ ลากแอปที่เราต้องการนะครับมาซ้าย แล้วก็เปิดอีกหนึ่งแอปนะครับอย่างนี้นะครับก็เป็นสองจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาหนึ่งจอนะครับก็แตะตรงนี้ นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับตัวนี้นะครับก็ยังรองรับการใช้งาน Apple CarPlay และก็ Android Auto แบบไร้สายนะครับ ผ่านการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ตัวนี้นะครับ อพอเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเข้ามาที่แอปตรงนี้นะครับ Auto Link นะครับ ตัวนี้ก็ทำการเชื่อมต่อกับมือถือของเรานะครับ ทีนี้ก็จะเข้ามาตัวที่ CarPlay นะครับ ตัวนี้ก็ยืนยันที่มือถือนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วฮะ เป็น Apple CarPlay เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ต้องการนำรถนะครับ มาติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์ อย่างเช่นตัวจอ Android ตรงรุ่น หรือจอแบรนด์ที่เป็น Sony เจ วี ซี Alpine นะครับ หรือลำโพง Bass Box Power Amp นะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ at pone นะครับ ก็หรือมาเยี่ยมชมที่หน้าร้านนะครับ ก็ที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับ ตรงข้ามกับเซเว่นแยกหนึ่งนะครับ ก็สำหรับในตัวรถ TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้นะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับในสเปค L เก้า RAM แปด ROM หนึ่งสองแปด นะครับ หน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ